กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ โหมด Time Attack ครับผมทำประตูให้เร็วที่สุดนะฮะหลังจากอัปเดตนะครับเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับ เราก็จะได้รับบทเป็นอนิเมะนะฮะ Captain Tsubasa นะครับ เหมือนเราหลุดไปอยู่ในอนิเมะเลยนะครับเพื่อนๆ กิจกรรมนี้ก็จะอยู่ในโหมดของการ vs กับ เอ ไอ นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับทำประตูได้ปุ๊บก็ชนะเลยนะครับ อันนี้ผ่านไปหนึ่งด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด่านที่ สอง กันนะครับเพื่อนๆ Beat the Clock นะฮะ Feat Tsubasa นะฮะ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามี โอ้ มีตัวการ์ตูนอนิเมะนะครับ ทุกตัวเลยครับผม แต่ไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างนะครับสำหรับแฟนอนิเมะอาจจะรู้จักกันทุกตัวนะฮะ แล้วก็ซ้ำไปลูกนี้เฉี่ยวเสาไปนะครับ ก็แอนิเมชันค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะครับเพื่อนๆ เอาเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ มีท่าดีใจด้วยนะครับ เหมือนในอนิเมะเลยนะครับ อย่างเท่นะครับนี่นี่น่าจะเป็นสึบาสะใช่ไหมครับ <laughs> เบอร์สิบนะสึบาสะแน่นอน ผมว่าน่าจะใช่นะครับสำหรับอีเวนต์ด่านนี้นะครับ ถือว่าเคลียร์ด่านได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำประตูได้เร็วเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนกับการเล่นกับสิทธิเล่นกับสถิติ เล่นกับสถิติของตัวเองนะครับ ว่าเราจะสามารถทำประตูได้เร็วขนาดไหนนะครับ จบสกอร์ได้เร็วขนาดไหนนะตัวนี้จ่ายมาครับจ่ายมาครับลูกนี้โอ้โหแอนิเมชันอือหือเหมือนในการ์ตูนเลยครับ เหมือนในอนิเมะเลยฮะไม่เข้าครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะบันเทิงมากนะครับ สนุกมากนะครับเพื่อนๆผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆไปเคลียร์ด่านก่อนนะครับ ด่านนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่นะครับ ที่ทางโคนามิได้อัปเดตมาให้พวกเรานะครับผมก็จังหวะนี้ครับว่าไงครับหลุดไปแล้วครับ ยิงยิงยิงไอ้โอ้โหเข้าไปแล้วครับผม <laughs> นะฮะเหมือนเราอยู่ในอนิเมะเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าแบบเล่นแบบราบเล่นแบบลื่นไหลราบรื่นมากนะครับเพื่อนๆสำหรับใครๆที่เป็นแฟนอนิเมะนะครับของ Captain Tsubasa แล้วก็น่าจะถูกอกถูกใจนะครับ มาดูภาพช้าอีกทีครับ จังหวะนี้ครับผมซัดเต็มหม้อล่อเต็มแก้วอือหือเข้าไปแล้วครับ สวยงามมากนะครับ เรามาดูการ slow อีกหนึ่งทีครับผม จังหวะนี้นะครับ ส่งมานะครับให้สึบาสะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับ อือหื จบสกอร์อย่างสวยงามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สนุกกันไหมครับ กับการรีวิวสีสันใหม่นะครับ ที่ทางโคนามิได้ปล่อยอัปเดตมานะครับผม ก็ด่านนี้ถือว่าเคลียร์ง่ายนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเคลียร์ด่านจบนะครับ ของรางวัลก็จะมีการปลดล็อกนะครับ ชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์นะครับ ที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะจิ๊กซอว์นี่มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับนี่นะฮะเมื่อเราจบด่านนี้นะครับ เราก็จะสามารถเก็บสกอร์นะฮะเพื่อไปปลดล็อกนะครับ นี่ผมเสร็จไปหนึ่งภาพแล้วนะครับ เป็น Captain Tsubasa นะครับ School Art นะฮะก็นี่เต็มแล้วครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นอ่าภาพอวตารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็อย่าลืมไปเคลียร์ด่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ